ดีล TikTok ในสหรัฐจบแล้วจริงหรอ ทำไมจากดีลแบนแอปกลายเป็นดีลที่จีนเหลือหุ้นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วทำไม ByteDance ถึงยังได้ส่วนแบ่งกำไรเกือบครึ่งหนึ่ง ทั้งๆที่เหลือหุ้นแค่นิดเดียว เบื้องลึกเบื้องหลังดีลนี้มีอะไรซับซ้อนกว่าที่เห็น ไปหาคำตอบกันใน The Insight X ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Insight X ครับ ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะลึกเทคโนโลยี เทรนด์ธุรกิจ เศรษฐกิจ กรณีศึกษา และเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสก่อนใคร ก่อนจะไปฟังเรื่องราวในวันนี้ ผมขอฝากทุกท่านช่วยสนับสนุน The Insight X โดยการกดไลค์ กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ ก็กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณผู้ฟังครับ ประเด็นร้อนเรื่องอนาคตของ TikTok ในสหรัฐอเมริกาที่ยืดเยื้อมานานกว่า สอง ปี ตอนนี้ดูเหมือนจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับ เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหาร อนุมัติดีลโครงสร้างใหม่ของ TikTok ในสหรัฐ โดยสาระสำคัญคือ จำกัดให้ ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่จากจีน ถือหุ้นได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ ทางทำเนียบขาวให้เหตุผลว่านี่คือมาตรการปกป้องความมั่นคงของชาติ เพราะที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อเมริกันกังวลมาตลอดว่า ข้อมูลของผู้ใช้งานชาวอเมริกันอาจตกไปอยู่ในมือของรัฐบาลจีน ซึ่งดีลนี้จะทำให้นักลงทุนอเมริกันเข้ามามีบทบาทหลักในการควบคุมการดำเนินงานของ TikTok ในสหรัฐแทน โดยจะมีชาวอเมริกันนั่งในบอร์ดบริหารถึง หก จาก เจ็ด ตำแหน่งเลยทีเดียว แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะฝั่งจีนเองก็ออกมาตอบโต้ทันที โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนเรียกร้องให้สหรัฐ สร้างสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เปิดกว้าง ยุติธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ พร้อมย้ำว่ารัฐบาลจีนเคารพการตัดสินใจของภาคเอกชน ที่เจรจากันภายใต้กฎเกณฑ์ของตลาด ซึ่งนี่ก็เป็นการส่งสัญญาณไกลๆว่า จีนไม่พอใจที่รัฐบาลสหรัฐเข้ามาแทรกแซงด้วยเหตุผลทางการเมือง ทีนี้เรามาเจาะลึกโครงสร้างของดีลนี้กันครับ มันมีความซับซ้อนน่าสนใจมาก ข้อมูลจากบลูมเบิร์กระบุว่าดีลนี้จะมีการตั้งบริษัทขึ้นมา สอง ส่วนแยกกัน บริษัทแรกจะเป็นของฝั่งนักลงทุนอเมริกันนำโดย Oracle และนักลงทุนรายย่อยอื่น ๆ ซึ่งจะรับผิดชอบดูแลข้อมูลผู้ใช้งาน ควบคุมคอนเทนต์ และที่สำคัญคือจะมีการสร้างอัลกอริทึมขึ้นมาใหม่ Oracle จะเข้ามาเป็น Trusted Security Partner ทำหน้าที่เก็บข้อมูลทั้งหมดไว้ในสหรัฐ เพื่อป้องกันการเข้าถึงจากจีน บริษัทที่ สอง ยังคงเป็นความรับผิดชอบของ ByteDance ครับ ซึ่งจะดูแลการดำเนินงานในแต่ละวัน เช่น การยิงแอดโฆษณา และระบบ e-commerce ทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์ม และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดครับ แม้ว่า ByteDance จะเหลือหุ้นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่พวกเขาคาดว่าจะยังได้รับส่วนแบ่งกำไร profitability จาก TikTok ยู เอส ถึงเกือบ ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าบริษัทอย่าง Oracle แม้จะเก่งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานและคลาวด์แต่ไม่มีความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการโฆษณาหรือ e-commerce ให้มีประสิทธิภาพเท่า ByteDance นัก นักลงทุนอเมริกันก็ไม่อยากเห็นรายได้ หมื่น ล้านดอลลาร์ หายวับไปกับตาเหลือ ห้าพัน ล้านใน หก เดือนจริงไหมครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่พวกเขายอมให้ ByteDance เข้ามาดูแลส่วนนี้ และแบ่งกำไรก้อนโตไป อีกหนึ่งปริศนาคือมูลค่าของดีลนี้ครับ รองประธานาธิบดี เจ ดี Vance ออกมาบอกว่าดีลนี้มีมูลค่าอยู่ที่ หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งหลายคนก็แปลกใจว่าทำไมมันถึงดูถูกจังสำหรับแพลตฟอร์มที่ทรงอิทธิพลขนาดนี้ ซึ่งก็อาจเป็นเพราะโครงสร้างการแบ่งกำไรที่ซับซ้อนนี่แหละครับ ที่ทำให้ราคาซื้อขายไม่สูงอย่างที่คิด อย่างไรก็ตาม ยังมีคำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน นั่นคือรัฐบาลจีนอนุมัติเรื่องอัลกอริทึมแล้วจริงหรือ เพราะที่ผ่านมาจีนออกกฎหมายควบคุมการส่งออกเทคโนโลยี ซึ่งรวมถึงอัลกอริทึมแนะนำคอนเทนต์ด้วย แม้ทรัมป์จะบอกว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอนุมัติแล้ว แต่แถลงการณ์จากฝั่งจีนกลับไม่มีการยืนยันเรื่องนี้เลย สรุปบทเรียนที่เราได้จากเคสนี้ หนึ่ง. ความมั่นคงของชาติกลายเป็นเครื่องมือต่อรองทางธุรกิจ กรณีของ TikTok แสดงให้เห็นชัดเจนว่า ความมั่นคงและข้อมูลถูกใช้เป็นเหตุผลสำคัญ ในการแทรกแซงและกำหนดทิศทางของธุรกิจเทคโนโลยีข้ามชาติ สอง. โครงสร้างดีลแบบ win-win ที่ซับซ้อน แทนที่จะเป็นการซื้อขายแบบเบ็ดเสร็จ ดีลนี้กลับมีโครงสร้างที่ซับซ้อน โดยแบ่งแยกส่วนที่อ่อนไหว คือข้อมูลและอัลกอริทึม ออกจากส่วนที่สร้างรายได้ คือโฆษณาและอีคอมเมิร์ซทำให้นักลงทุนอเมริกันได้ควบคุมในสิ่งที่กังวล ขณะที่ ByteDance ยังคงรักษาผลประโยชน์ทางธุรกิจไว้ได้ สาม. สงครามเทคโนโลยียังไม่จบ แม้ดีลนี้จะดูเหมือนเป็นทางออก แต่ก็เป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนในด้านเทคโนโลยีและข้อมูลยังคงมีอยู่ และกรณีนี้อาจกลายเป็นบรรทัดฐานสำหรับแพลตฟอร์มอื่น ๆ ในอนาคตได้ครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของดีล TikTok ที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยการชิงไหวชิงพริบทั้งในเชิงธุรกิจ และการเมืองระหว่างประเทศครับ และนี่คือทั้งหมดของ The Insight X ในวันนี้ครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับข้อมูลและมุมมองที่น่าสนใจไปปรับใช้กัน สุดท้ายนี้อย่าลืมสนับสนุน The Insight X ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ ก็กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Insight X, Technology Business, your next step.